คุณปลายืมผมไปสามเดือนเนี่ย แถมค่ากาแฟที่คุณปลาสั่งทุกวันเนี่ยก็ยังไม่เคยคืนผมเลยนะครับ
นี่ลุง เห็นฉันใจดีด้วยหน่อยเนี่ยกล้าทวงบุญคุณฉันเลยเหรอ
ลุงหยุดพูดไปเลยนะครับ ไม่งั้นผมจะไล่ออก ข้อหา ทำให้คนอื่นเดือดร้อนครับ
ไม่เป็นไรครับ แต่ผมอยากจะบอกอะไรหนูปลาไว้อย่างนะครับ บริษัทก็มีรับแม่บ้านมาสักทีเนาะ
สวัสดีจ้ะลุงมาแต่เช้าเลยนะจ๊ะ
ครับสวัสดีครับคุณปลา ลุงก็มาอย่างนี้ของลุงทุกวันนะครับ
จ้ะงั้นฉันขอตัวไปทำงานก่อนนะจ๊ะ
ได้ครับคุณปลา
จ้ะ
เจริญหูเจริญตาจริงๆเลยพนักงานบริษัทเราเนี่ย
โอ้ย รถติดมากเลยแกเกือบมาไม่ทันแล้วอะ ไม่รู้จะเตรียมเอกสารการประชุมให้หัวหน้าทันหรือเปล่าเนี่ย
ฉันเนี่ยเตรียมให้แกจนเสร็จแล้วจ้ะ
อุ๊ยจริงเหรอแก ขอบใจนะ อุ๊ย
อืม
เอางี้ดีกว่า ฉันเลี้ยงกาแฟแกเป็นการตอบแทนละกัน
โอ้ยไม่เป็นไรหรอก เออ ตั้งแต่นี่แกซื้อกระเป๋าใหม่อีกแล้วเหรอ
ก็แง่ละสิใบเนี้ยฉันเพิ่งเอฟเมื่อวานเลยนะ เกือบหมื่นเลยแก
โอ้
น้ำสองแก้วที่สั่งได้แล้วครับของใครเอ่ย
ของหนูเองค่ะ ลุงจ่ายตังค์หรือยังคะ
ได้แล้วครับร้อยยี่สิบครับ
ไม่มีแบงค์ย่อยเลยอะค่ะงั้นเดี๋ยวตอนเที่ยงอะหนูไปให้นะคะ
ตอนเที่ยงนะ
ค่ะ
อ๋อได้ครับครับ
ขอบคุณนะคะ
ครับผม
อ่ะแก
ขอบคุณนะจ๊ะแก
เล็กน้อยจ้ะไม่เป็นไรเลย
เออลุงครับ
อ๋อครับ
นี่ลุงกินข้าวกับอะไรอยู่ครับเนี่ย
อ๋อก็มีน้ำพริกกับผักริมรั้วครับ
แล้วเงินเดือนลุงออกเนี่ยทำไมลุงไม่หาซื้อพวกแกงพวกไข่พวกหมูอะไรมากินล่ะครับ กินแค่เนี้ยมันจะอิ่มเหรอครับ
เออคือเงินผมไม่มีครับ
เงินเดือนคุณออกแล้วไม่ใช่เหรอครับ
เงินเดือนผมพอดีให้คนอื่นยืมไปหมุนก่อน นี่ก็ยังไม่ได้คืนเลยครับ ค่าเช่าห้องก็ยังค้างอยู่เลยครับ
มันมีเรื่องแบบนี้ด้วยเหรอครับเนี่ย
ใช่ครับ คือเขาบอกว่ายืมแล้วพรุ่งนี้จะคืนให้แต่นี่ผมก็รอมาห้าวันแล้วครับ
ใจเย็นๆนะครับ เดี๋ยวเรื่องนี้เดี๋ยวผมช่วยลุงเองครับ
ขอบคุณมากครับเจ้านาย เอ่อ คุณปลาครับ คือผมมาทวงตังค์ที่ยืมผมไปเมื่อเดือนที่แล้วครับ ผมต้องใช้ตังค์ด่วนครับ
อ๋อใช่ค่ะ ปาขอโทษนะคะ ที่ยังไม่ได้คืนให้อ่ะค่ะ ปาเองก็รอเงินโบนัสอยู่อะค่ะ คิดว่าน่าจะได้ภายในอาทิตย์หน้าค่ะ เดี๋ยวปาสัญญานะคะ ถ้าได้เนี่ยปาจะรีบคืนลุงทันทีเลยค่ะ
เออแต่นี่มันก็หลายเดือนแล้วนะครับ คุณปลายืมผมไปสามเดือนเนี่ย แถมค่ากาแฟที่คุณปลาสั่งทุกวันเนี่ยก็ยังไม่เคยคืนผมเลยนะครับ
นี่ลุง แค่นี้ทำทวงบุญคุณเหรอ เห็นฉันใจดีด้วยหน่อยเนี่ยกล้าทวงบุญคุณฉันเลยเหรอ
นี่คุณปาครับ
ท่าน
มันเกิดอะไรขึ้นครับเนี่ย
ก็ลุงยามคนนี้สิคะ เข้ามาวุ่นวายในออฟฟิศทุกวันเลยค่ะปารำคาญมาก เห็นปาใจดีด้วยหน่อยอ่ะ จะมาเอานั่นเอานี่ คุณเบนอ่ะไล่ออกไปเลยนะคะ
เอออันนี้ไม่จริงนะครับ
ยังจะมาเถียงอีกลุง
ลุงหยุดพูดไปเลยนะครับ ไม่งั้นผมจะไล่ออก ข้อหา ทำให้คนอื่นเดือดร้อนครับ
เห็นไหมลุง ขนาดท่านประธานอะยังเห็นว่าลุงผิดเลย
ที่คุณเบนบอกว่าไล่ออกน่ะ ไม่ใช่ลุงยาม แต่ว่าเป็นเธอต่างหาก
อะไรนะ
ผมรู้ความจริงหมดแล้วครับ ว่าคุณเนี่ยไปยืมเงินลุงยาม แล้วมาใช้ชีวิตติดหรูอยู่สบาย จนทำให้คนอื่นเดือดร้อนเนี่ย
คุณเบนคะปา
ผมยังไม่ไล่คุณออกตอนนี้หรอกครับ เพราะว่าคุณเนี่ยยังต้องใช้หนี้ลุงยามจนกว่าจะหมด
ขอโทษนะคะท่านประธาน
คุณไม่ต้องมาขอโทษผมหรอกครับ คนที่คุณควรขอโทษเนี่ย คือลุงยามครับ
ไม่เป็นไรครับ แต่ผมอยากจะบอกอะไรหนูปลาไว้อย่างนะครับ ก่อนที่จะใช้จ่ายเนี่ย ขอให้ชั่งใจคิดให้ดี ใช้จ่ายเท่าที่จำเป็นแล้วก็แบ่งเก็บไว้บ้าง คงไม่มีใครช่วยหนูได้ตลอดหรอกนะ
ค่ะลุง หนูขอโทษนะคะ
ฉันเนี่ยนะผิดหวังในตัวแกมากเลยนะปา
อ้าย
สวัสดีครับคุณลูกค้า
ค่ะ
คุณลูกค้ารับอะไรดีครับนี่ครับเมนู
ฉันขอดูก่อนนะ
ครับ
อืม น่ากินจัง งั้นเดี๋ยวฉันสั่งอันนี้ละกัน นะ แล้วก็เอาอันนี้ด้วย
ได้ครับ รอสักครู่นะครับคุณลูกค้า
ค่ะ
มาแล้วครับคุณลูกค้าอาหารที่สั่งได้แล้วครับ
อืม
นี่ครับ
ขอบคุณค่ะ
เดี๋ยวเหลืออีกหนึ่งเมนูนะครับ
ค่ะ
ได้แล้วครับนี่ครับ เมนูสุดท้ายที่สั่ง
ขอบคุณค่ะอืมน่ากินจังเลยอ่ะ
ทานให้อร่อยนะครับ
ค่ะ
ถ้าอยากสั่งอะไรเพิ่มก็เรียกผมได้นะครับ
ได้ค่ะ
ครับ
น้อง เช็คบิลด้วยจ้า
ครับมาแล้วครับ นี่ครับค่าอาหาร
เท่าไหร่คะ
สองร้อยหกสิบสองบาทครับ
เดี๋ยวก่อนนะ อืม พอดีฉันไม่มีเงินสดอ่ะ
อ๋อ ทางร้านเรามีระบบสแกน คิว อาร์ Code จ่ายค่าอาหารได้นะครับ
อ๋อ อ๋อ ดีเลยดีเลย ไม่ค่อยพกเงินสดอ่ะ นี่นะฉันโอนแล้วนะ
ครับขอบคุณมากครับคุณลูกค้า
ค่ะ
สวัสดีครับคุณไอซ์
อืม สวัสดี เออ นี่คุณบอม เมื่อกี้นี้อ่ะ ฉันเข้าไปเช็คเงินตามบิล ตามออเดอร์ที่ลูกค้าสั่งอาหารวันนี้อ่ะ ทำไมยอดเงินมันถึงไม่ตรงกัน แถมเงินมันยังขาดอีกอ่ะ นี่คุณไปทำเงินหายที่ไหนหรือเปล่า
หายเท่าไหร่ครับคุณไอซ์
สองร้อยหกสิบสองบาท
อ๋อ ยอดเงินนั้นคือว่าลูกค้าใช้ระบบสแกน คิว อาร์ Code จ่ายค่าอาหารนะครับคุณไอซ์
สแกน ถ้าสแกนอ่ะ ทำไมยอดเงินถึงไม่เข้าบัญชีฉันล่ะฮะ
อ้าวแต่ว่าลูกค้า ให้ดูหลักฐาน และยืนยันการโอนแล้วนะครับ
นี่นายบอม แกเช็คดูดีๆหรือยังฮะ ตรวจสอบดีหรือเปล่า
เออแต่ผมก็ดูแค่สลิปการโอนของลูกค้าที่ยื่นให้ผมดูแค่นั้นเองครับ
นี่ คราวหน้าคราวหลังอ่ะ ถ้าลูกค้าจะสแกนจ่ายอ่ะ รบกวนเช็คดีๆด้วยนะ หรือถ้าเป็นไปได้อ่ะ ก็ช่วยถ่ายรูปเก็บไว้ให้ฉันด้วย เข้าใจไหม
ครับคุณไอซ์ต่อไป ผมจะไม่ประมาทแล้วครับ
ดีงั้นก็ทำงานเถอะ จะได้ไปรับออเดอร์ลูกค้าคนอื่นต่อ
ครับขอบคุณครับคุณไอซ์ สวัสดีครับคุณลูกค้า นี่ครับเมนูอาหารเชิญสั่งได้เลยครับ
ขอบคุณครับ เอาอันนี้แล้วก็นี่นะครับ
ครับผมเดี๋ยวรอสักครู่นะครับ ครับ อ้าวคุณลูกค้าที่มาเมื่อวานนี่
คะ มีอะไรหรือเปล่าคะ
อ๋อผมแค่จะบอกว่าเมื่อวาน เงินค่าอาหารที่คุณโอนมามันยังไม่เข้านะครับ
เอ้า เมื่อวานฉันก็ให้ดูสลิปการโอนเงินแล้วนี่ ทำไมเหรอคะ นี่ คุณอยากได้เงินหรือว่าทิปใช่ไหมเนี่ย
เปล่าเปล่าเปล่านะครับคืองั้นผมขอโทษแล้วกันครับ
เออมัวแต่พูดอยู่นั่นแหละ ฉันจะนั่งตรงไหนได้บ้างเนี่ย
ตัวโน้นนะครับ
น้อง เช็คบิลด้วยจ้า
ครับคุณลูกค้า มาแล้วครับนี่ค่าอาหารครับครับ
เดี๋ยวสแกนเหมือนเดิมนะ
เหมือนเดิมเหรอครับได้ครับ
ค่ะ
ครับนี่ครับ
เนี่ย
เออ
โอนเรียบร้อยนะ
เออลูกค้าครับ งั้นผมขออนุญาตถ่ายสลิป ไว้ส่งให้เจ้านายดูนะครับ
เอ้า นี่คุณไม่เชื่อใจฉันเหรอว่าฉันโอนแล้วจริงๆฮะ
เออแต่ว่าคือ
ใช่ครับ น้องมาทำถูกแล้วครับ คนสมัยนี้ไว้ใจยาก แต่ถ้าคุณบริสุทธิ์ใจจริงๆ ก็ให้น้องเขาถ่ายเถอะครับ คุณจะกลัวอะไรเหรอครับ
แล้วคุณเป็นใครอ่ะแล้วมายุ่งอะไรกับฉันเนี่ย
เป็นใครเดี๋ยวคุณก็รู้เองหรอกครับ แต่ผมขอดูสลิปหน่อยครับ
เอ้า
ทุกอย่างก็ครบถ้วนปกติครับ
มันไม่เห็นจะมีอะไรเลยนี่
แต่เดี๋ยวก่อนนะครับ
อะไรอีกล่ะ จะเอาผิดฉันให้ได้เลยใช่ไหม
นี่ มันเกิดเรื่องอะไรขึ้นอะบอมฮะ
เออคุณไอซ์คือว่า
คุณคือเจ้าของร้านใช่ไหมครับ
อ๋อใช่ค่ะว่าแต่มีอะไรหรือเปล่าคะ
เอองั้นคุณลองเช็คดูว่ามียอดเงินเข้าบัญชีคุณหรือเปล่าครับ
อ๋อได้ค่ะ อืม ไม่มีนี่คะ
แต่สลิปกับทางร้านกับของชื่อคุณมันไม่ตรงกันเลยครับ
นี่คุณคุณจะโกงฉันเหรอฮะ
ฉันไม่ได้โกงนะฉันโอนแล้วจริงๆ
คุณนี่มันผู้ร้ายปากแข็งจริงเลยนะ
เออ แล้วคุณเป็นใครนะครับ
ใช่ครับ ผมเป็นตำรวจครับ
เว้ย
ตำรวจ
ตำรวจจริงๆด้วย
งั้นคุณไปโรงพักกับผมนะครับ
อย่าจับฉันเลยนะคะ นะนะขอร้องละ
จับมันไปเลยค่ะ
นะ ขอร้องละค่ะนะนะนะ
นี่คิดจะโกงร้านเหรอ
ฉันไม่ได้ตั้งใจค่ะฉันไม่ได้ตั้งใจอย่าจับฉันเลยนะคะนะคะ
คุณทำให้ผมโดนด่า